เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะอยู่กับการสอนฟาร์มนะครับตั้งแต่เลเวล ยี่สิบสอง ถึง สามสิบแปด แล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราฟาร์มกันใน อี พี ที่แล้วจะถึงเลเวล ยี่สิบสอง แล้วนะครับคราวนี้เราจะมาดูเรื่องของเซตเบ็ดก่อนที่จะไปบ่อเลเวล ยี่สิบสอง ในเลเวล ยี่สิบสอง งงไหมไม่งงนะอันดับแรกเราจะไปบ่อ ยี่สิบสอง ด้วยเซตเบ็ดตีเหยื่อปลอมเซตเดียวนะครับก่อนอื่นกดเข้าไปที่ shop นะครับผมอันดับแรกกดที่ rod นะครับเบ็ดที่เราจะเอาไปยังคงเป็น spinning อยู่นะครับเป็น spinning ตีเหยื่อปลอมนะ กด spinning rod อันแรกนะครับทั้ง mobile และ พี ซี นะเสร็จแล้ว เลื่อนมาที่เลเวล ยี่สิบสอง นะครับ อ่ะเวล ยี่สิบสอง หน้านี้เวล ยี่สิบสอง จะเป็นคันที่ชื่อว่า Tora สองหนึ่งศูนย์ นะครับงบ เก้าพัน คันนี้นะครับ live weight อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับน้ำหนักรับเหยื่อได้ ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัมนะครับถ้าเหยื่อที่เบากว่านี้ก็อาจจะตีไม่ออกได้เนาะแต่ถ้าเบากว่านี้นิดหน่อยยังตีได้อยู่นะครับเบากว่า ยี่สิบ กรัมนิดนึงยังตีได้นะ คันนี้ซื้อไปนะครับหนึ่งคัน ทอร่าสองหนึ่งศูนย์ เก้าพัน นะนับไว้เลยนะครับ เก้าพัน ละ ลอก spinning นะครับกดที่ spinning reel นะครับกดที่ reel แล้วก็เลือก spinning reel ปั๊บแล้วก็มาดูที่เลเวล ยี่สิบสอง นะครับ อ่ะเลเวล ยี่สิบสอง นี่เลเวล ยี่สิบสอง มีทั้งหมดสองตัวนะครับ มี S p i l a เอ็ม แอล สามพันห้าร้อย นะครับกับ Beamer สี่พันห้าร้อย สองตัวนี้ ตัวนี้ แปดพันแปดร้อย ตัวนี้ เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ เอาตัวไหนก็ได้สองอันนี้นะครับแต่ผมจะแนะนำให้เอาตัวนี้ก่อนละกันนะครับชื่อว่า Beamer สี่พันห้าร้อย นะครับ Beamer เบอร์ สี่พันห้าร้อย ในราคา เก้าพันหนึ่งร้อย ทำไมเหตุผลทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ความเร็วรอบ ในการกอสายเร็วกว่าตัวนี้ ประมาณหนึ่งเลยนะครับตัวนี้รอบอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ต่อหนึ่งรอบนะครับส่วนตัวนี้รอบอยู่ที่ ห้าจุดห้า ต่อหนึ่ง กอสายได้ เก้าสิบสาม เซนในหนึ่งรอบ เอาตัวนี้นะครับ อ่ะ เก้าพัน กับ เก้าพันหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย สาย เอ็น นะครับเลือกสาย blend กดมาดูที่เลเวล ยี่สิบสอง นะครับในกรอบเลเวล ยี่สิบสอง เท่านั้นนะจะไม่ซื้อเกินนะครับอ่ะเลเวล ยี่สิบสอง ตัวนี้ blend ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลนะครับ weight หกกิโล แต่ตัวนี้จะเป็น ห้าร้อย เมตรนะครับซึ่ง ห้าร้อย เมตรเราใส่ไม่พออยู่แล้ว เรามาดูที่เวล ยี่สิบเอ็ด นะครับเวล ยี่สิบเอ็ด เป็น สามร้อย เมตร เราซื้ออันนี้ก็ได้มันเป็น เอ็น ตัวเดียวกันนะครับแต่คนละขนาดเฉยๆ ขนาดหมายถึงความจุนะตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับตัวนี้ สามร้อย เมตรตัวนี้ ห้าร้อย เมตรเอาตัวนี้แล้วกันนะครับราคา เก้าร้อย ปังเข้าไปอารวมทั้งเซตเบ็ดทั้ง เอ็น ตอนนี้ราคา หมื่นเก้าพัน นะครับ หมื่นเก้าพัน นะ ต่อไปสายหน้านะครับสายหน้าเลือกเป็นสายหน้า Titanium Leader นะครับอ่ะไปดูในกรอบเลเวล ยี่สิบสอง นะ เลเวล ยี่สิบสอง อันนี้นะครับนี่ตัวนี้ Titanium Leader ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลนะครับราคาแค่ซองละ เจ็ดสิบสาม หนึ่งซองมี ห้า ชิ้น ใช่ไหมเอ่ยเออหนึ่งซองมี ห้า ชิ้นนะครับกดไปอันนี้ไม่นับแล้วกันถือว่ายังเป็น หมื่นเก้าพัน อยู่นะครับครบแล้ว สี่ อย่างนะครับส่วนเหยื่อนะครับเหยื่อแนะนำให้เป็นตัวนี้แล้วกันกดรูนะครับ เราเลือกอันแรก type เลือกอันแรกนะครับ jerkbait โอเค เราไปลองกันมาหลายรอบแล้วนะครับ jerkbait มันมี ในเลเวลยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยมีอยู่สามตัวนะครับ อันนี้เป็นของเวลยี่สิบสามแล้วเนาะเวลยี่สิบจะเป็นหัวส้มตัวสีขาว เวลยี่สิบเอ็ดจะเป็นหัวแดงเวลยี่สิบสองจะเป็นลายเสือแบบนี้ นะครับชอบแบบไหนเลือกซื้อเอาเลยนะครับเอาเป็นตัวเดียวกันนี่แหละ jerkbait สิบแปดกรัมเบอร์ สาม โอ นะครับเอาสีไหนก็เลือกเอานะครับ อ่ะผมใช้เป็นสีนี้แล้วกันเพราะซื้อไว้แล้วเนาะสีเลมอนรวมทั้งสิ้นเซตนี้รวมเหยื่อด้วยก็จะประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับเดี๋ยวจัดเซตเบ็ดกัน ใส่คันเบ็ดที่ซื้อมาแล้วนะครับใส่รอกเข้าไปใส่สายเอ็นที่ซื้อมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ปั๊บสายหน้าเราซื้อมา ห้าจุดแปด ใส่เข้าไป เซตก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้เนาะแล้วก็เหยื่อที่เราซื้อมา ก่อนหน้าเป็นเหยื่อลายเสืออ่ะ jerkbait ตัวนี้นะครับสีเลมอนนะครับ สิบแปดกรัม คันมันบอกว่ารับเอ่อรับน้ำหนักเหยื่อได้ ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัมก็จริงนะครับแต่ตัวนี้ สิบแปด กรัมยังตีออกอยู่นะ แต่ถ้าเป็น สิบสอง กรัม สิบสี่ กรัมอาจจะตีไม่ออกนะครับ สิบแปด กรัมยังตีออกอยู่เนาะ อ่ะเซตเวลยี่สิบสองจะเป็นเซตนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเวลยี่สิบสองที่เราต้องอัพเนี่ยก่อนเราจะไปบ่อยี่สิบสองเนี่ย แนะนำให้อัพเป็นกระชังนะครับ อ่ะดูกระชังเวลยี่สิบสองกันอ่ะกระชังเวลยี่สิบสองเอาไม่เกินเวลยี่สิบสองก่อนนะเพราะตอนนี้เราเวลยี่สิบสองสมมุตินะสมมุติเราเวลยี่สิบสองนะครับอันนี้เราซื้อไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นการซื้อด้วยเหรียญทองเราจะไม่ซื้อนะครับเราจะซื้ออันนี้ Fish Cabin Size M นะครับราคา เก้าพันสองร้อยยี่สิบ ปากกระชังเจ็ดกิโลน้ำหนักรวมสามสิบโลนะครับอ่ะซื้อไปให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะครับ ซื้อแล้วกด Inventory นะครับกดตัวละคร เสร็จปุ๊บกด Home แล้วก็เลื่อนลงมาหากระชังที่เราซื้อใหม่เมื่อกี้ ปากกระชังเจ็ดกิโลน้ำหนักรวมสามสิบนะครับกดใส่เข้าไปชึบเสร็จแล้ว เนาะเซตนี้ สองหมื่น นะครับตีกลมๆเซตนี้ สองหมื่น รวมเหยื่อรวมอะไรต่างๆนะครับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน รวมกับอันรวมกับกระชังอีก เก้าพัน นะครับตีไปทั้งเซตพร้อมกระชังทั้งเบ็ดและคือ สามหมื่น นะครับคราวนี้ค่าเข้าบ่อ ค่าเข้าบ่อคือ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับหนึ่งวัน แล้วก็ใบอนุญาตอีก สี่พัน นี่คือแทบจะเกลี้ยงตูดเลยผมจะบอกให้แทบจะหมดตัวนะครับเพราะว่าเราออกจากบ่อแปด แบบไม่มีพรีเมียมผมว่าน่าจะมี สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับในคลิปที่แล้วที่เราสอนกันคืออยู่บ่อแปดตั้งแต่เวลแปดอ่ะจนถึงเวลยี่สิบสองอ่ะอาจจะมีสัก ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าๆ แล้วก็มาเทเทหมดเกือบแทบจะหมดหน้าตักแล้วเพื่อมาอัปเดตเลเวลยี่สิบสองแล้วไปบ่อยี่สิบสองนะครับ อันนี้ประมาณ สี่หมื่น รวมค่าเข้าอีกก็เป็นประมาณ สี่หมื่น หน่อยๆนะครับ สี่หมื่นสองพัน แถวๆนั้น ใบอนุญาต สี่พัน ค่าเข้า เจ็ดพันแปดร้อย นะครับกดเข้าไปเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับมาฟาร์มบ่อยี่สิบสองนะครับในเลเวลยี่สิบสองเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับอย่าไปฟาร์มจุดเช่าเรือเด็ดขาดผมบอกไว้แล้วนะอย่าฟาร์มจุดเช่าเรือเด็ดขาดนะครับนี่คือจุดเช่าเรือนี่คือจุดจุดล่างนะครับ เราจะแบ่งครึ่งบ่อเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวจะขีดเส้นตรงนี้เลยปั๊บครึ่งบ่อข้างล่างเนี่ยจนถึงทางหน้าหน้าเขื่อนตรงเนี้ยเราตกได้หมดเลยนะครับปลาหลักๆจะมากินช่วงเลยตอไม้มาตรงนี้แถวนี้นะครับเรายืนตีตรงนี้เนาะจุดเช่าเรืออย่าเพิ่งไปจุดเช่าเรือเดี๋ยวเราค่อยกลับมาแก้แค้นหลังจากที่เราเวลสูงกว่านี้และอุปกรณ์ดีกว่านี้นะครับ เพราะตรงจุดเช่าเรือมีสิทธิ์ที่จะโดนเล็กเท้ายี่สิบกิโล เนาะซึ่งถ้าเราเอาขึ้นมากระชังที่เรามีใส่ไม่ได้แน่นอน และเบ็ดที่เรามีเอาขึ้นไม่ไหวด้วยนะครับฉะนั้นแล้วฟาร์มแค่ตรงนี้ฟาร์มแค่ตรงนี้พอนะครับวิธีการตี จัดเซตนี้เรียบร้อยแล้วลอกเซตเบ็ดลอกให้ตรงนะครับ ตีให้มันตกเลยตอไม้นะครับหลังตอไม้เนี่ยส่วนมากปลาจะกินตั้งแต่หลังตอไม้นี้ขึ้นไปแถวๆนี้ นะครับตีสุดแขนเลยก็ได้นะยืนตรงนี้แล้วตีสุดแขนเลยไม่ต้องเล็งก็ได้ครับกดสุดแขนไปเลย โบ๊ะ แล้วก็หมุนกลับมาด้วยความเร็วเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้นะครับ ไม่ต้องกด action ใดๆเลยหมุนกลับมาเลย เบรกปรับได้เกือบสุด เหลือไว้ช่องนึงนะครับแล้วก็หมุน auto กลับมา เออผมลืมปรับเวลาด้วยแหละและอีกอย่างหนึ่งฟาร์มบ่อนี้จะต้องเสียเหรียญทองด้วยนะทุกคน อย่าลืมนะครับต้องเสียเหรียญทองด้วยเพราะว่าเราฟาร์มกลางวันนะครับถ้าสมมุติว่ากระชังเราเต็มอ่ะ เราจะติด cooldown กี่นาทีก็แล้วแต่นะครับบางคนมีพรีเมียมก็อาจ cooldown อาจจะน้อยหน่อยเราจะฟาร์มรีบไปก่อน เพราะว่าถ้าเป็นเป็นกลางคืนอ่ะปลาที่เราจะตกเนี่ยมันไม่กินเลย นะครับปลาที่เราจะตกที่จะโฟกัสก็คือ Northern Pike นะครับ กลางคืนน้องแทบไม่กินเลยจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมปรับเวลาก่อนนะปรับเวลาถ้ากราฟอย่างนี้ถ้าเป็นกราฟอย่างนี้นะครับปรับมาสักเก้าโมงก็ได้ จากที่สังเกตมาเนี่ย Northern Pike จะกินช่วงเช้าช่วงเย็นมากกว่าช่วงกลางวันแดดเปรี้ยงๆนะคิดว่างั้นนะครับถ้ากลางวันมากินก็ดีไปนะลองดูนะครับ ด้วยเซตเบ็ดเซตนี้นะครับตีไปหลังตอไม้แล้วหมุนเบอร์หนึ่งเบอร์สอง auto กลับมาเลย ถ้าสะดวกกด action ก็กด switching ก็ได้นะครับกดกระดกเบ็ดรัวๆแบบนี้ ก็ได้นะครับอ่ะกินแล้ว Northern Pike ตรงนี้ที่เราจะตกนะครับ น้ำหนักปลาเนี่ยสูงสุดแค่เจ็ดกิโลเท่านั้นเท่ากับกระชังที่เรามีถ้าสมมุติว่าเราได้เจ็ดกิโลถ้วนเนี่ยคือเราติด top record เลยแล้วปลาตรงนี้ก็ตกโลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะแบบไม่มีพรีเมียมมีตั้งแต่ไซส์ น่าจะเป็นไซส์กลางกับไซส์กลางจนถึงไซส์ไซส์ trophy นะครับ อ่ะตัวที่เราจะโฟกัสคือตัวนี้นะครับใหญ่สุดที่นี่ใหญ่สุดได้เจ็ดกิโลถ้วนนะครับ สองจุดเจ็ด กิโลห้าร้อยบาทนะครับแบบไม่มีพรีเมียม เอ็กซ์ พี ก็อยู่ประมาณนี้ส่วนมากถ้าออกมาเป็น trophy สามโลห้า สามโลแปดขึ้นไปเนี่ยก็เป็น trophy ละ เอ็กซ์ พี ก็เราก็จะได้เห็นว่ามันขึ้นมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับอ่ะเราจะตกตรงนี้จนถึงเวลสามสิบนะครับตีไปเลยยาวๆเอาละ สมมติอันนี้ทดสอบให้ดูเฉยๆนะสมมติว่าเวลสามสิบแล้วนะครับอย่างตรงนี้อ่าเรื่องเรื่องของการขายปลาด้วยแล้วกันนะครับ เราได้ สองจุดเจ็ด กิโลมาตัวหนึ่งนะสมมุติว่ากระชังเราเต็มแล้วตอนนี้สมมุติว่ากระชังเราเต็มแล้วหรือเกือบเต็มก็ตาม ถ้าเราจะปรับเวลาอีกรอบเราจะติด cooldown แบบนี้นะครับนี่คือ cooldown เหมือน cooldown skill อะแต่นี่คือ cooldown การการข้ามวันนะครับ ช่วงนี้เราจะต้องเสียเหรียญทองหน่อยวันละหนึ่งเหรียญผมเชื่อว่าทุกคนถ้าฟาร์มตามที่ผมสอนมาตั้งแต่แรกยังไงมีเหรียญทองเหลืออยู่แล้วนะครับ จ่ายไปจะได้ไม่ต้องรอนะครับแล้วกดมากลางคืนก่อนถ้ายังไม่เห็นกราฟตรงนี้นะ ถ้ายังไม่เห็นกราฟวันที่สองกดกลางคืนทีนึงก่อนนะครับ อ่ะพอกดมาเป็นกลางคืนเราข้ามต่อได้เลยอ่ะคราวนี้เราเห็นกราฟแล้วเห็นกราฟของวันที่สองแล้วเราก็เลือกเอาจะเที่ยงจะสิบเอ็ดโมงก็เลือกเอานะครับแล้วก็ไป แล้วมันก็จะขายปลาอย่างทุกที เนาะเซตเบ็ดตามนี้นะครับ ตกอย่างนี้จนถึงเวลสามสิบละกันนะครับ สมมุติว่าเราเวลสามสิบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบ่อถัดไปกัน เอาละทุกคนหลังจากที่เราเลเวลสามสิบแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการฟาร์มแบบหน้าดินแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วบ่อสามสิบเราจะอัปเดตอะไรบ้างใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน กดที่ shop ครับผม เซตเบ็ดที่แนะนำในเลเวลสามสิบนะครับ จะเป็นคันที่เรียกว่า feeder rod นะครับ feeder rod คือคันหน้าดินอีกประเภทหนึ่งเนาะเป็นคันหน้าดินที่จะแถมปลายคันมาสามอันดูในรูปนะ อันนี้คืออ่าอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ ท่อนแรกนะครับ ท่อนแรกตั้งแต่ด้ามจนถึงกลางนะครับ แล้วก็ท่อนสองคือท่อนกลางคัน เบ็ดอันนี้จะมีสามท่อนนะครับ บวกปลายอีกสามสีนะครับ จะเป็นปลายสีขาวสีแดงสีเหลืองสามสีแต่ละปลายรับน้ำหนักต่างกันนะครับ ในเลเวลสามสิบเนี่ยเราจะใช้เป็นเบ็ดที่ดีที่สุดของ feeder rod ละ เบ็ดที่ดีที่สุดก็คือคันเลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ หนึ่งหมื่น Big Ali สี่ห้าศูนย์นะครับ ซื้อไป หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย อ่ะ เราตีไป หนึ่งหมื่น กลมๆแล้วกันนะครับ แล้วคราวนี้มาดูที่ spin spinning นะครับ spinning reel ก็คือรอกนะครับ ดูที่เลเวลสามสิบกันว่าประมาณไหน อ่ะ เลเวลสามสิบเป็นตัวนี้ละ รอบช้านิดนึงนะ ตัวนี้รอบไวนะครับ ตัวนี้รอบช้า เอาตัวไหนดี คันเมื่อกี้ลืมดูเลย feeder rod เมื่อกี้เรา weight เท่าไหร่นะ เก้ากิโลนะครับ weight เก้ากิโล คราวนี้ spinning รอก spinning เรามาดูกันใหม่นะ อ่ะ มีสองตัวนะครับ ที่จะใกล้เคียงกันหน่อย อ่ะ ตัวนี้นะครับจะเป็น Hornet Swarm Hornet Swarm เบอร์ สี่พัน นะครับ แพงมากราคา หมื่นหกพัน เนาะ Max Drag จะอยู่ที่ เก้ากิโลนะครับ แต่รอบของรอกถือว่าโอเคเลย เพราะว่าอยู่ที่ ห้า ต่อหนึ่งรอบ ห้าถ้วนต่อหนึ่งรอบนะครับ ส่วนตัวที่เคยแนะนำเซตเก่าๆเนี่ย จะเป็นตัวนี้ที่ผมเคยแนะนำนะครับ weight จะดีกว่าคัน เพราะว่าคันอยู่ที่ เก้ากิโลนะครับ รอกอยู่ที่ สิบกิโล และราคา หมื่นสี่พัน ผมแนะนำเลย ไปบ่อนี้แนะนำสองคันนะครับ เอาไปสองคันนะ แนะนำเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ผมแนะนำเป็นอันนี้แล้วกัน หมื่นหกพัน คันหมื่นหนึ่งรอกหมื่นหกพัน ตัวนี้ก็ได้ผมว่านะ หรือจะเอาตัวนี้ก็ได้หมื่นสี่ถูกลงมาหน่อยนะครับ เอาตัวไหนก็ได้เลือกเอาสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นตัวนี้แล้วกัน เวลยี่สิบเก้า weight เท่ากับคันเป๊ะ ซื้อไป เสร็จปุ๊บนะครับ สาย เอ็น เดี๋ยวไปดูสาย เอ็น กันในเลเวลสามสิบนะ อ่ะ สาย เอ็น ในเลเวลสามสิบนะครับ นี่อ่ะเป็นสาย เอ็น Brain Brain ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ weight เก้าจุดหนึ่ง กิโล คือพอดีมากกับคันกับรอกนะครับ คันกับรอกคือ เก้า กิโลถ้วนนะครับ เอ็น เก้าจุดหนึ่ง กิโล ซื้อไป คราวนี้หลังจาก เอ็น แล้วเรียงลำดับดีๆนะ หลังจาก เอ็น แล้วให้เป็นตะกั่วก่อนนะครับ กดที่ Terminal Tackle นะครับ อันนี้แล้วก็เลือกคำว่า Sinker อ่ะ Sinker อันแรกนะครับ คันเนี่ย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวไปดูที่คันกันอีกรอบนึงแล้วกัน ผมไม่มั่นใจว่ามันรับได้เท่าไหร่นะ การตกหน้าดินเราต้องดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ casting weight นะครับ ดูที่ casting weight นะ คันหน้าดินนะครับ ก็คือน้ำหนักปลายสายที่รับได้ตั้งแต่ แปดสิบห้า กรัมจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมคือคันหักนะครับ ถ้าต่ำกว่า แปดสิบห้า กรัมก็คือตีไม่ออก นึกออกไหมฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ปลายสายของคันหน้าดิน อย่างเช่นตะกั่วเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักตั้งแต่ แปดสิบห้า กรัมขึ้นไป ฉะนั้นแล้วเราเอาหนึ่งร้อยกรัมก็พอนะครับ ร้อยกรัมก็ตีได้ ซื้อไปหนึ่งลูก แต่ผมแนะนำให้เอาไปสองคันนะ แต่ผมจะจัดให้ดูแค่คันเดียวนะครับ สายหน้าคราวนี้มาดูสายหน้านะครับ Titanium Leader ไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเจอกับปลาฟันคมนะ เลเวลสามสิบ อ่าเลเวลสามสิบมีอันนี้ Titanium Leader ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ weight แปดจุดห้า กิโลนะ อันนี้ อันนี้หน่วงลงมา ห้า ขีดนะครับ แต่ก็ได้อยู่ อันนี้ สิบ อันนี้ สิบ แปดจุดห้า โอเค เอาอันนี้ไว้ก่อนนะครับ แปดจุดห้า นะ เดี๋ยวลองดูว่า รอกจะปรับได้แค่ไหน ถ้าสายหน้าแค่นี้นะครับ หนึ่งซอง อันนี้ไม่นับแล้วกันนะครับ ร้อยยี่สิบ ไม่นับแล้วกันเนาะ ครบแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างครบอ่ะกระดิ่งกระดิ่ง ถ้าทำตามที่ผมสอนมาก็คือยังจะไม่ได้ตกหน้าดินเลยใช่ไหมซื้อกระดิ่งไปด้วยนะครับ อันไหนก็ได้สีไหนก็ได้ อันนี้ได้ club token ซื้อ แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้ามี club token ก็ซื้อไป ถ้าไม่มีก็ซื้ออันธรรมดาไป เสร็จแล้วอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องซื้อเลยนะครับ ก็คือกระชังใหม่ เดี๋ยวมาดูกระชังเลเวลสามสิบกัน อ่ะเลเวลสามสิบ กระชังเลเวลสามสิบ เป็นกระชังเหรียญทองนะครับ ไม่นับแล้วกัน ฉะนั้นแล้วเราจะดูที่กระชังเวลยี่สิบแปดนะครับ กระชังเวลยี่สิบแปด ปากกระชังสิบห้าโล น้ำหนักรวมเก้าสิบโลนะครับ หรือ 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 หรือถ้างบไม่พองบไม่เยอะจริงนะครับ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ ปากกระชังเท่ากัน น้ำหนักรวมต่ำกว่าสี่สิบกิโลนะครับ อันนี้เป็นกระชังสลิงเวลยี่สิบสี่นะครับ ปากกระชังแค่ห้าสิบโล เท่ากับว่ากระชังมันก็จะเต็มเร็วหน่อย น้ำหนักรวมห้าสิบโลเนี่ย แต่ปากกระชังมาสิบห้าโล เท่ากับของเวลยี่สิบแปดนะ เอาไหนก็ได้ ถ้าไม่มีงบก็เอาอันนี้ แต่ถ้ามีงบแนะนำให้เป็นอันนี้ไปเลยนะครับ ซื้อให้ดูหนึ่งอัน ปั๊บ ตกหน้าดินต้องใช้อะไรอีกอะตกหน้าดิน ขาตั้งนะครับ ขาตั้ง เดี๋ยวลืม กดมาที่ Tool and Equipment นะครับ แล้วก็เลือกที่ Rod Stand นะครับ บ่อสามสิบ บ่อสามสิบ ผมแนะนำให้เป็นขาตั้งอันนี้ไปก่อน อย่างน้อยเอาไปสักสองสามคันพอ นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซื้อไป อ่ะ คราวนี้ มาประกอบคันกันก่อน ใส่รอกนะครับ Hornet Swarm เก้ากิโล คัน เก้ากิโลนะครับ สาย N จะเป็น เก้าจุด เก้าจุดหนึ่ง กิโลนะครับ N Brain ตะกัวที่เราซื้อมาเมื่อกี้ร้อยกรัม สายหน้า แปดจุดห้า นะครับ อ่ะ เบอร์เบ็ด เบอร์เบ็ดที่ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้เป็นเบอร์สี่ เบอร์ห้าก็พอแล้วนะครับ เอาเป็น Burfless hook เบอร์ห้าก็ได้ ถ้าไม่มี Burfless ก็เอา hook ธรรมดาเป็นเบอร์ ห้า โอ นะครับ ห้า โอ นะ อย่าลืมนะ กระดิ่งที่ซื้อมาไว้ก่อนหน้าใส่ไป Simple Bell นะครับ ส่วนเหยื่อที่แนะนำบ่อนี้นะครับ คือ Shiner นะครับ เดี๋ยวไปดูเหยื่อ Shiner กัน Shiner เลือกหา Shiner ไม่ไม่ต้องซื้ออันที่เป็นเหรียญทองเวลห้านะครับอ่ะดูอันนี้นะครับ Shiner ปลดล็อกเวลสิบเก้านะครับ ซื้อได้สิบตัวหกร้อยห้าสิบนะครับ พยายามซื้อไปเยอะหน่อยแล้วกันนะครับ ไปตกบ่อสามสิบนะ ซื้อไปเยอะหน่อยแล้วกัน คืออย่างน้อยไปบ่อสามสิบเนี่ย รวมกระชงกระชังแทบจะทุกอย่างแล้วน่าจะใช้สักประมาณแสนห้านะครับ กระชังใหม่ที่เราซื้อมา เดี๋ยวไปยกตัวอย่างให้ดูเนาะ กระชังใหม่ที่ซื้อมาก็คือสิบห้า เก้าสิบโลนะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็ขาตั้งใหม่ที่เราซื้อมาด้วยเป็นขาตั้งตัวนี้ วางได้สองคันนะครับ เท่านี้ก็ครบเสร็จสิ้นแล้วอ่ะดูที่คันอีกนิดนึงนะครับ คันมันมีสามสีนะสามสีนี่คือปลายคันนะครับทุกคน อ่ะคือปลายคันสีขาวเนี่ยมันรับได้แปดสิบห้ากรัม เห็นไหมถ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลือง มันจะรับได้หนึ่งร้อยสิบสามกรัม ก็คือแข็งขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ สีแดงก็จะแข็งขึ้นอีก ถ้าจะให้ดีเนี่ย ไปตกตรงนี้มันไม่ได้ตีไกลอะไรอยู่แล้วนะครับ ปรับเป็นสีแดงไว้เลย เลือกใช้เป็นสีแดงก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว คันหนึ่งหมื่นนะครับ รอกหมื่นหกสายองค์สายเอ็น รวมๆไม่นับก็ได้ เซตนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกนะครับ ด้วยรอกตัวนี้นะ แต่มีรอกอีกตัวหนึ่งอยู่นะ รอกอีกตัวหนึ่งก็ตีไปเซตนี้ประมาณ สามหมื่นก็ได้อะบวกลบนะครับ เผื่อๆไว้เซตละสามหมื่นแล้วกันนะครับ รวมกระชังอีกสองหมื่นห้าเนาะก็เป็นห้าหมื่นถ้าเอาเบ็ดไปสองคันก็หกหมื่นแสนหนึ่งพอแสนหนึ่งแสนห้าพอนะครับ ค่าใบอนุญาตแปดพันนะครับใบอนุญาตเอาดูใบอนุญาตกันใบอนุญาตแปดพันค่าเข้าอีกหมื่นหนึ่งเก้าพันแปดนะครับ รวมแล้วเตรียมเงินมาแล้วกันก่อนถึงเวลสามสิบให้มีเงินให้ได้แสนห้าทุกอย่างจะลงตัวพอดีนะครับ ไปอ่ะแนะนำให้ warp ลงตรงนี้นะครับ จุดที่เราจะฟาร์ม ส่วนจุดที่เราจะฟาร์มกันคือตรงนี้นะครับ เราจะฟาร์มแค่ปลาชนิดสองชนิดเท่านั้นก็คือปลา Northern Pike เหมือนบ่อที่แล้วนะครับ warp เข้าไปตรงนี้แล้วก็จะเดินหน่อย เข้าบ่อครั้งแรกได้เงินคืนประมาณพันหรือสองพันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะ warp ลงมาแล้วออกขวานะครับหันขวาแล้วเดินเลาะขอบไปจนสุด map เลย แต่มันจะมีจุดสังเกตให้ทุกคนดูอยู่นะครับ อย่าจำผิดจุดนะ เพราะหลาย ๆ คนจำผิดจุดกันนะครับ เพราะว่าป่ามันหน้าตาคล้าย ๆ กัน มันจะมีดงป่ากกอยู่คล้าย ๆ กันนะครับ ผมแนะนำให้ตกแค่หน้าดินก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปตีหลอกเขียปลอมเนาะ แต่ถ้าจะตีก็ไม่มีปัญหานะครับ แล้วแต่แล้วแต่ แต่ถ้าถามผมผมว่าแค่หน้าดินก็พอละ ดูดีๆนะ มันจะมีป่าดอกไม้นะครับ ก่อนถึงจุดตกนะครับ ผมจะมีช่องช่องเฉพาะของผมอยู่ที่ผมตกประจำนะครับ นี่คือป่าดอกไม้อะเราเรียกตรงนี้ว่าป่าดอกไม้เล็ก ๆ แล้วกัน จุดตกก็จะคือตรงนี้แหละ เห็น mark เขียวๆที่ผม mark ไว้ไหม นั่นแหละครับ จุดที่ผมตกประจำนะอาขาตั้งสมมุติว่าเราเอามาสองคันเนาะขาตั้งผมจะวางประมาณนี้ ปั๊บมันจะมีเหมือนจะมีกึ่งๆเหมือนช่องเหมือนช่องที่พอพอจะมองเห็นอยู่อ่ะ แล้วก็ตีไปแค่นี้พอ แค่ตรง mark พอนะครับ ตีให้เลยกอบัวข้างหน้านี่พอเนี่ยเห็นไหมใบบัวตีให้เลยใบบัวพอ น้ำลึกแค่ หนึ่งจุดหก เมตรเท่านั้นนะครับ ตีเสร็จรอนะครับกราฟ ช่วงเช้ากราฟมันยังกินอยู่นะ ด้วยด้วยกระชังที่มันเป็น เป็นสิบห้าโลเก้าสิบโลเนี่ยผมแนะนำว่าถ้ามันไม่เต็มกระชังไม่ต้องสนใจนะครับ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันจะซึมหน่อยนะครับไม่ต้องไปแคร์ว่ามันจะเต็มหรือไม่เต็มขนาดนั้นเอาสักสี่สิบห้าสิบโลถ้ามันได้แล้วก็ข้ามไปเลย แน่นอนฟาร์มกลางวันเหมือนบ่อที่แล้วจะต้องใช้เหรียญทองเพื่อข้ามด้วยนะครับช่วงนี้ เพราะว่าตกกลางคืนไม่ได้ไอปลาตัวนี้กลางคืนมันไม่กินนะครับ อ่ะสมมุติว่าเอามาสองคันแล้วกันก็วางแบบนี้แหละแล้วก็รอซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักพักก็กิน เบ็ดเบอร์สี่เบอร์ห้าก็พอแล้วอย่าไปใหญ่มากนะครับใหญ่มากยิ่งใหญ่ยิ่งเหงาตัวเบ็ดอ่ะ อ่ะมาแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง อ่ะกินแล้วคราวนี้เรามาดูที่เบรกกันนะครับ เบรกรอกตัวนี้มันละเอียดหน่อยนะครับปรับได้เกือบสุดนะ อ่ะปรับได้เหลือไว้ขีดหนึ่งนะเหลือไว้ช่องหนึ่งจะเต็มนะครับ เซตเบ็ดคือเก้ากิโลผมยังไม่มั่นใจนะว่าเซตนี้จะเอาปลาสิบแปด สิบเก้ากิโลขึ้นไหวไหม อ่ะน้องจะเป็นไซส์นี้นะครับซึ่ง Northern Pike ที่เนี้ยใหญ่สุดนะครับน่าจะประมาณยี่สิบโลถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวไปดู rank กันอีกทีแล้วกัน มันก็จะราคาเท่าเบาะที่แล้วนั่นแหละแต่มันจะใหญ่กว่านะครับใช้เบ็ดเป็น ห้าโอ ไป เหยื่อ shiner นะครับเราจะตกที่นี่ยันเวลสามสิบแปดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันต่อไปในคลิปหน้าเนาะ แต่ไปดูไซส์ปลาก่อนละกันตกตรงนี้นะครับ Northern Pike ใหญ่สุดคือยี่สิบกิโลนะครับอ่ะดูตามนี้นะครับดู rank เท่าที่คนเขาตกได้คือ สิบเก้าจุดแปด กิโล เท่ากับว่ามันจะไม่เกินยี่สิบกิโลแน่ๆนะครับผมคิดว่าไม่เกินยี่สิบกิโลแน่ๆตัวนี้นะครับ อ่ะได้เสร็จแล้วเราก็ตีไปซ้ำที่เดิมนั่นแหละไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องอะไรเลย ผมแนะนำว่าถ้ามีงบสักแสนห้าเอามาสามคันไปเลยนะครับวางขาตั้งสองคันและถือในมือหนึ่งคัน เท่านั้นพอ นะครับเซตนี้นะครับ เซตมูลค่าประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน หรือตีกลมๆว่า สามหมื่น แล้วกันนะครับเหยื่อซื้อมาทีละร้อยตัวก็ได้นะครับร้อยตัวก็ประมาณ หกพันห้าร้อย นะ เตรียมกันมานะครับตรงนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าผมตกหล่นตรงไหนคอมเมนต์บอกเพิ่มเติมได้นะครับหรือมีอะไรสงสัยสอบถามเพิ่มถามได้นะครับเผื่อผมพูดไม่หมดเนาะ เอาละยังไงคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่เลเวลสามสิบแปดแล้วเราจะอัปเดตอะไรยังไงนะครับ ค่อยว่ากันใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็ ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับจุดตกที่นี่เซนโคอีกเล็กเลเวลสามสิบ เอามาแล้วยกยกก่อนละกันยกโชว์สักตัวแล้วกัน ยกโชว์สักตัวแล้วกันก่อนไป เอาสิบโลมาโชว์สักตัวดิ Northern Pike บอกนี้มี unique ด้วยนะทุกคน unique คือไซส์ที่ใหญ่ที่สุดนะ ตึงอยู่หรืออาจจะเป็น unique ไปแล้วตัวสุดท้าย เนี่ยมาตกโชว์เฉยๆเนี่ยกินดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวเขามาตกจริงเขาไม่กินเดี๋ยวเขาก็ว่าเราอีก อดทนรอหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเวลาฟงเวลาฟาร์มอะไรอ่ะ เป็นยังไงล่ะทุกคนคือลือไหม โลละร้อยเจ็ดสิบนะครับร้อยเจ็ดสิบถ้วนด้วย unique สิบกิโลอะไรจะเป๊ะขนาดนี้นะครับ โอเคเอาละลากันจริงๆแล้วฝากทุกคนด้วยนะครับ Northern Pike นะครับ การฟาร์ม อี พี ที่สอง Northern Pike ทั้งนั้นเลยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ